ทุกคนใครเคยมีรถ แล้วมีอาการแบบนี้นะ ฝาท้ายเสียเปิดไม่ได้ เดี๋ยววันนี้จะมาลอง พาซ่อมกันนะครับวิธีการของผม นะครับผมรอชมนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็ผมถอดมาแล้วนะครับมาดูว่ามันเสียตรงไหนนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับตัวสปริงชุดนี้นะครับผม พอ นี่ครับสปริงชุดนี้นะครับนี่ครับพอเราใช้งานไป นะครับเยอะนะครับตัว นี่ครับตัวนี้มันจะมีเบ้าสวมอยู่ด้านหลังนะครับผมนี่ พี่น้อง มันจะสวมไปอย่างนี้นะครับผม สวมไปอย่างนี้นี่ครับผม แต่นะครับ ในเมื่อตัวนี้มัน เราใช้ไปนานนะครับ มันเสีย นะครับผมเราก็จะทำการ ซ่อมแซมนะครับ นะครับ ถามว่าเปลี่ยนชุดนี้ได้ไหม ผมว่าราคามันน่าคงจะหลายพันเพราะมันเป็นของแท้ติดรถมานะครับ ตัวนี้เรามาดัดแปลงโดยไม่ต้อง ซื้อนะครับโดยเราจะหาวิธีการ นะครับเอากาวมาหยอดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวมาชมกันเด้อพี่น้อง ทุกคนตอนนี้ผมก็ ถอดฝาท้ายออกมาแล้วนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวให้มาดูไส้ในนะครับผมนี่นะครับฝากระบะท้ายรถนะครับเป็นรถกระบะนะครับผมของผมเป็นยี่ห้ออีซูซุนะครับนี่ครับ นี่ครับตัวนี้นะครับผม นี่พี่น้องมันหลุดที่จริงมันอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ที่จริงมันอยู่อย่างนี้นะครับนี่มันอยู่อย่างนี้ ทีนี้พอมันหลุดออกมาปุ๊บ นะครับ เวลาเรานี่ครับ เปิดตัวนี้นะครับผม
เปิดไม่ได้
ตัวนี้ก็ไม่ทำงานนะครับ ทีนี้วิธีการซ่อมของเรานะครับเราจะซ่อมตัวนี้ นะครับผม นะครับเราจะซ่อมตัวนี้นะครับนี่นะครับผม โดยการนี่ครับผมเดี๋ยวผมจะใช้เชือกนะครับ พันแล้วก็อัดด้วยกาวนะครับแล้วก็จะสวมตัวนี้เข้าไปนะครับผม รอชมกันเด้อครับผม ครับผม ต่อไปผมก็จะใช้กาวนะครับผม เพื่อที่จะไปหยอดตรงนี้นะครับนี่ครับตัวนี้ผมใช้เชือกนะครับผม พันไปก่อนนะครับพันให้มันเข้ารูปนะครับเพราะว่า ตัวของเดิมมันแตกเนาะนะครับ พอพันเข้ารูปเสร็จก็เราก็หยอดกาวเข้าไปนะครับแล้วก็สปริงนะครับก็ใส่สวมไปอย่างนี้นะครับผม นี่ครับเพื่อที่จะ ตัวนี้เอาให้ สปริงสามารถสวมได้นะครับ นะครับผม ตอนนี้ก็ ผมอัดกาวแล้วก็ประกอบไปแล้วนะครับผมนี่ครับ แล้วก็สวมไปในที่เดิมนะครับผม นะครับก็จะมีสปริงตัวนี้นะครับคอยบังคับเวลาเปิด พอเราเปิดด้าน อันนี้นะครับเปิด นี่ครับกลไกก็ทำงานนะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบ ทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราจะมา ดูขั้นตอนสุดท้ายเนาะนะครับมาทดสอบตอนเสร็จแล้วนะครับผม ว่าจะมีอะไรขัดข้องไหมนะครับผม นี่ครับผม นะครับตอนนี้ก็นะครับประกอบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับ นี่พี่น้อง นะครับผม นี่ครับถือว่าได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแล้วให้ดูกลไกด้านใน นี่คือกลไกของเขาด้านในนะครับพอเรากด ข้างนอกนะครับนี่ครับก็จะปลด แบบนี้นะครับ เอา โอ้พี่น้องตัวนี้หลุดอีก นี่ครับอุปสรรค อีกอย่างนะครับคือตัวนี้นะครับผม นี่ครับ เอา ใจดีหาน้ำมันมาหยอดด้วยนะครับผม พี่น้องได้แล้ว โอเคครับเดี๋ยวจะประกอบ ด้านนี้นะครับเดี๋ยวให้มาดูนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับก่อนที่จะจบคลิปครับผม ครับผม นี่ก็เสร็จสับเรียบร้อยนะครับผมประกอบคืนเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง นี่ผมก็ประกอบคืนเรียบร้อยนะครับปิดฝาด้านใน ไม่ เรียกอะไรนะแม็กไลเนอร์เรียบร้อยนะครับผมใส่น็อต นะครับ พี่น้องนี่ครับวิธีการปิดนะครับ นี่ครับเราช่วยนะครับ เปิดตัวนี้แล้วก็ดันเข้าไปนะครับอย่ากระแทกนะครับเพราะว่าถ้ากระแทกไปนะครับตัวชุดนี้อาจจะแตกได้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่เหล็กนะครับผมนะครับ จะเป็นพลาสติกเคลือบนะครับ โอเคครับผม หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับหลายคนนะครับที่มีรถนะครับ ถ้าชุดนี้เสีย จะพึ่งเข้าอู่เข้าร้านนะครับผม ทำตามคลิปของผมนะครับ ซ่อมได้ประหยัดแน่นอนนะครับไม่ต้องเสียเงินนะครับเสียแต่ค่ากาวแค่นั้นเองนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ